นะครับจะบอกว่าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีกี่ประเภทซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นประกาศที่ออกมานานสมควรสี่ประเภทนะครับเป็นประกาศที่ข้าราชการท้องถิ่นเขาแท่งเอาไว้ง่ายนะครับเสร็จแล้วระดับก็จะบอกว่ามีระดับอะไรบ้างนะครับแล้วก็ให้กอกลางเนี่ยไปทำมาตรฐานตำแหน่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประกาศของกอกลาง นะครับนะที่กจังหวัดไม่ได้นำมาประกาศโทษทีนะครับเป็นประกาศของกอกลางเพราะจะเป็นการให้อำนาจกอกลางในการไปจัดทำประกาศไปจัดทำมาตรฐานตำแหน่งตรงนี้นั้นกจังหวัดจึงไม่ได้ประกาศนะครับนะ นะครับเป็นส่วนของกกลางเท่านั้นนะครับเพียงแต่ให้คุณรู้นะครับซึ่งที่สำคัญเนี่ยในประกาศตรงนี้นะครับ จุดสำคัญจะอยู่ในข้อที่หกของประกาศตรงนี้นะครับข้อสุดท้ายเลย นะครับที่มันจะเป็นเงื่อนไขที่คุณต้องรู้เพราะว่ามันจะต้องเอาไปใช้นะครับในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับนะข้อที่หกตรงนี้นะครับ จะบอกว่าพนักงานส่วนท้องถิ่นพอดีผมเปิดของอบตนะ ผู้ที่รับการแต่งตั้งให้ลงตำแหน่งประเภทใดนะครับสายงานใดสายงานเริ่มต้นจากระดับใดและตำแหน่งใด ตามมาตรฐานของตำแหน่งนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสี่สี่คือมาตรฐานตำแหน่งตอนระบบ C มาตรฐานตอนระบบ C ออกมาตอนปีสี่สี่ นะครับไม่ว่าอบจเทศบาลอบตออกมาพร้อมกัน นั้นตรงนี้เนี่ยข้อที่หกเนี่ยบอกคุ้มครองสิทธิ์ว่าที่ใครที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งตามมาตรฐานตำแหน่งเดิม เขาบอกว่าให้จัดเข้าสู่ประเภทตำแหน่งนะครับและระดับตำแหน่งตามประกาศนี้ และให้ถือว่า ระยะเวลาลงตำแหน่งเนี่ยระยะเวลาการตำแหน่ง ของผู้นั้น เทียบเท่ากับระยะเวลาการลงตำแหน่งตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของมาตรฐานของตำแหน่งที่กำหนดตามประกาศนี้ เพื่อทั้งนี้เพื่อเพื่อประโยชน์ในการแต่งตั้งการเลื่อนระดับการย้ายการโอนการรับโอนเพราะฉะนั้นข้อหกเนี่ยเป็นการกำหนดบทคุ้มครอง คุ้มครองข้าราชการท้องถิ่นเดิมในระบบ C ว่าเมื่อถูกจัดเข้าสู่ระบบแพ่งในตำแหน่งไหนแล้วให้เอาระยะเวลาการทำงานเดิมเนี่ยละ มาเป็นคุณสมบัติเฉพาะ นะครับตามตำแหน่งใหม่ที่ถูกจัดเข้าไปสู่ตรงนั้น ซึ่งตรงนี้นะครับที่มันจะนำไปใช้ประโยชน์ก็คือกรณีที่นะครับเส้นเขาก็หน้า ของระบบแพ่งของคนใหม่ตรงไหนที่ดี คือเร็วกว่าในระบบ C คนเก่าจะเข้ามาใช้ตรงนี้ด้วย นะครับนะส่วน ตรงไหนที่ของเก่าดีกว่าของใหม่ คนเก่าจะรับความคุ้มครองให้ใช้ของเก่า นะครับ แต่ตรงไหนที่ของใหม่คุณสมบัติของใหม่ดีกว่าของเก่าคนเก่ามาใช้ของใหม่ได้ เพราะฉะนั้นข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยของเราที่เป็นข้าราชการท้องถิ่นก่อนหนึ่งมกราคมห้าเก้าเมื่อถูกปรับเข้าแท่งแล้วความก้าวหน้าในสายงานนะครับไม่มีต่ำกว่าเดิม เหตุที่ไม่ต่ำกว่าเดิมก็เพราะว่าถ้าของใหม่ดีกว่าของเก่าคนเก่าใช้ของใหม่ แต่ถ้าของเก่าดีกว่าของใหม่คนเก่าใช้ของเก่า นะครับตรงนี้นะ นะครับกฎเฉพาะการตรงนี้มันคุ้มครองไว้อย่างนี้ส่วนตรงไหนของใหม่ดีกว่าเก่าเดี๋ยวเราก็ว่ากันหรือตรงไหนของเก่าดีกว่าใหม่เดี๋ยวเราว่ากันนะครับเพราะเราต้องใช้ในการ นะครับในการแต่งตั้งในการระดับในการย้ายในการโอนในการรับโอนนะครับตรงนี้นะ นะครับเสร็จแล้วดูต่อมานะครับดูเกี่ยวกับความสำคัญของมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง นะครับว่าตัวมาตรฐานตำแหน่งใหม่เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงในการบรรจุการระดับการแต่งตั้งนะครับก็ไปดูนิดหนึ่ง นะครับที่มานะเริ่ม PowerPoint ไปแรกแล้ว นะครับที่มา ของไอ้มาตรฐานตำแหน่งตรงนี้มาจากประกาศกท ฉบับที่สี่ลงที่ยี่สิบหกธันวาคมห้าเจ็ดประกาศตัวนี้ล่ะเป็นประกาศที่ทำให้ข้าราชการท้องถิ่นเข้าแท่งออกมาตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาคมห้าเจ็ดแล้วก็ให้มีผลบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมห้าแปด นะครับเพียงแต่ว่าประกาศตัวนี้มันมีบทเฉพาะการอยู่ว่าให้กอกลางไปออกมาตรฐานทั่วไปต่างๆให้สอดคล้องประกาศตัวนี้ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีก็คือภายในวันที่หนึ่งมกราคมห้าเก้าซึ่งกอกลางก็ดำเนินการตามนั้นแล้วนะครับนะพอถึงหนึ่งมกราคมห้าเก้านะครับเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบแท่งนะครับเป็นไปอย่างถูกต้องและเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับเราจึงมีมติให้ชะลอนะครับหรือที่เราว่าแช่แข็งเนี่ยนะครับในช่วงต้นเอาไว้นะครับเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านเป็นอย่างถูกต้องและไม่เกิดปัญหานะครับประกาศตัวนี้ในข้อสี่ทับหนึ่งนะครับบอกว่าการกำหนดตำแหน่งพนักงานท้องถิ่นมีสี่ประเภทเดี๋ยวดูเมื่อกี้เนี่ยข้อสี่ทับสอง นะครับกำหนดระดับตำแหน่งพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับเป็นการกำหนดระดับตำแหน่งท้องถิ่นในแต่ละระดับ ข้อห้าบอกว่าให้กอกลางเนี่ยจัดทำมาตรฐานตำแหน่ง นะครับโดยให้คำนึงถึงลักษณะหน้าที่ความรับผิดชอบคุณภาพของงานและความก้าวหน้าในสายงาน เพราะฉะนั้นตอนที่กอกลางทำเนี่ยมันจึงไปดูลักษณะงานลักษณะงานไหนที่ใกล้เคียงกันจะถูกยุบรวมกันเป็นตำแหน่งเดียว เพื่อให้ตำแหน่งนั้นเนี่ยมีโอกาสความก้าวหน้าที่มันสูงขึ้นเพราะมีค่างานเพิ่มขึ้นจากการลุกยุบลักษณะงานที่ใกล้เคียงกันเอาเข้ามารวมกัน นะครับตรงนี้ นะ เสร็จแล้ว ห้าวรรคสองนะครับของประกาศตัวนี้ก็บอกว่าในการกำหนดมาตรฐานตำแหน่งให้ระบุชื่อตำแหน่งในสายงานหน้าที่ความรับผิดชอบหลักความรู้ทักษะสมรรถนะตามบัญชี นี่มาตรฐานตำแหน่งตัวใหม่จะแตกต่างจากเดิมเยอะเลยนะ แล้วหัวใจของการเข้าแท่งตรงนี้มันมีอยู่สองจุด จุดแรกก็คือไอ้มาตรฐานตำแหน่งถ้ามาตรฐานตำแหน่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงการเข้าแท่งแทบไม่เกิดประโยชน์ นะครับอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงาน ถ้าการประเมินผลการปฏิบัติงานไม่ถูกนำมาใช้อย่างจริงจัง นะครับการเปลี่ยนเข้าสู่ระบบแท่งไม่เกิดประโยชน์ ทั้งในสองจุดนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการกำหนดมาตรฐานตำแหน่งของใหม่ เขาพยายามจะมุ่งเน้นนะครับในการที่ให้ข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะครับมุ่งเน้นในการทำงานเพื่อผลสำเร็จมากกว่าเดิม เดิมเนี่ยมุ่งเน้นว่าข้าราชการท้องถิ่นต้องทำงานตามหน้าที่ แต่ตัวใหม่เนี่ยมุ่งเน้นให้ข้าราชการท้องถิ่นทำงานเพื่อผลสำเร็จของงาน ไม่ใช่ทำงานตามหน้าที่ นะครับแต่มุ่งเน้นผลสำเร็จ จึงมีการกำหนดในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยหลักขึ้นมาใหม่เดี๋ยวดูกัน เรื่องความรู้มีการกำหนดว่าข้าราชการท้องถิ่นต้องมีความรู้ในตำแหน่งไหนต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้างระดับอะไรระดับอะไรระดับอะไรมีกำหนดนะครับมีการกำหนดเรื่องทักษะหรือประสบการณ์ ว่าข้าราชการท้องถิ่นในตำแหน่งนี้จะต้องมีประสบการณ์มีทักษะเรื่องอะไรบ้างระดับอะไร มีการกำหนดเรื่องของสมรรถนะ นะครับว่าข้าราชการท้องถิ่นในตำแหน่งนี้ระดับนี้จะต้องมีพฤติกรรมในการทำงานหรือสมรรถนะเรื่องอะไรบ้างระดับอะไร เสร็จแล้วไอ้สามตัวนี้ที่กำหนดขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นตัวชี้วัดต่อเช่นสมรรถนะ จะถูกโยงไปในการที่ใช้ในการประเมินวันที่หนึ่งเมษายนกับหนึ่งตุลา ในเรื่องของสมรรถนะหรือพฤติกรรม เพราะฉะนั้นข้าราชการท้องถิ่นทุกคนหนึ่งเมษายนกับหนึ่งตุลาจะถูกประเมินสมรรถนะ นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากรู้ว่าใครจะต้องมีสมรรถนะหรือพฤติกรรมในการทำงานเรื่องอะไรต้องไปดูในมาตรฐานตำแหน่งจะบอกเอาไว้ นะครับแล้วก็ดูประกอบกับพจนานุกรมนะครับในเรื่องนั้นนะซึ่งเรื่องของความรู้ทักษะตรงนี้เนี่ยที่กำหนดเอาไว้ นะครับเพื่อเป็นการกำหนดให้ข้าราชการท้องถิ่นเห็นว่าถ้าตัวเองเป็นตำแหน่งนี้ระดับนี้ตัวเองต้องมีความรู้เรื่องอะไรตัวเองต้องมีประสบการณ์เรื่องอะไรในระดับอะไร นะครับซึ่งตรงนี้ในช่วงต้นเนี่ยเราต้องไปดูของเราก่อน นะครับว่าเขากำหนดว่าเราต้องมีความรู้แบบนี้ในระดับนี้เรามีความรู้ตามที่เขากำหนดหรือยัง เขากำหนดว่าเราต้องมีประสบการณ์ขนาดนี้ในระดับนี้เรามีประสบการณ์เรื่องนี้ระดับนี้หรือยัง ถ้าเรายังไม่มีเราต้องพัฒนาให้มี นะครับนอกจากดูในระดับปัจจุบันแล้วคุณต้องดูในอนาคตด้วยเช่นวันนี้เป็นปฏิบัติการอนาคตจะเลื่อนเป็นชำนาญการ ก็ต้องไปดูว่าไอ้ชำนาญการเนี่ยกำหนดความรู้เอาไว้เรื่องอะไรที่ต้องมีระดับอะไร กำหนดทักษะเรื่องอะไรที่ต้องมีระดับอะไร นะครับพอเขากำหนดอย่างนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องเตรียมตัวโดยการพัฒนาความรู้รวมถึงหาประสบการณ์เพิ่มขึ้นให้ได้ตามที่เขากำหนด เพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยจะถูกเอามาประเมินตอนเลื่อนระดับ นะครับถูกประเมินระดับประเมินยังไง นะครับที่ผ่านมานะตอนที่เราจะเลื่อนนอกควบ ซึ่งการเข้าแท่งเนี่ยกับระดับของสายทั่วไปวิชาการเป็นการเลื่อนนอกควบหมดนะ นะครับที่ใช้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเสนอผลงานหมด นะครับตำแหน่งอำนวยการท้องถิ่นบริหารท้องถิ่นก็เหมือนกันก็ต้องมีการเสนอผลงาน นะครับเหมือนกับเดิมนะเดิมก็เสนอของใหม่ก็เสนอ นะครับพอเสนอเสร็จแล้วถามว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาในอดีตก่อนนะ ตอนที่คุณเสนอผลงานเขียนผลงานเสนอกรรมการเพื่ออ่านเนี่ย นะครับผลงานหลักในการเขียนผลงานคุณเขียนยังไง หลักการเขียนผลงานเขียนยังไงครับ อืม นะครับใครเคยเขียนผลงานมั้ง ไม่ยังไม่มีห้องนี้เป็นเด็กหมดเลยยังอยู่ในระดับควบหมดยังไม่เคยเริ่มนอกระดับควบนะครับเป็น ซี สาม ซี สี่ นั่นเองยังไม่มีใครเป็น ซี หก ก็คนหนึ่ง นะครับนะการเขียนผลงานที่ผ่านมาพวกเราคืออยากจะเขียนเรื่องอะไรก็เขียน นะครับไม่มีหลัก เพียงแต่เราดูว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราทำดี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 นะครับนะเราก็เอาเรื่องนั้นมาเขียน พอเขียนไปเสร็จปุ๊บส่งให้กรรมการ หลักของกรรมการในการอ่านผลงานอ่านยังไง นะครับที่ผ่านมา ก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของกรรมการเหมือนกัน ถ้าใครไปเจอกรรมการง่ายๆเขียนทีเดียวก็ผ่าน แต่ถ้าใครไปเจอกรรมการยากๆจุกจิกหน่อยนึง นะครับเขียนไปแล้วส่งกลับมาแก้แก้แล้วส่งไปกลับมาแก้อีก นะครับขึ้นอยู่ดุลพินิจของกรรมการ แต่คราวนี้ของใหม่ นะครับที่จะใช้ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปตุลานะครับการเขียนผลงานของใหม่คุณต้องมันมีจะมีธงให้คุณเขียนคุณจะเลื่อนเป็นชำนาญการหรือคุณจะเลื่อนเป็น ระดับกลาง นะครับกรณีตำแหน่งในการท้องถิ่นบริหารท้องถิ่นคุณต้องไปดูว่าเขากำหนดความรู้กำหนดทักษะเรื่องอะไรไว้ แล้วคุณเขียนการเขียนผลงานคุณก็ต้องเขียนผลงานให้แสดงให้เห็นได้ว่าคุณได้ใช้ความรู้ตามที่เขากำหนดในการทำงานในเรื่องนี้ คุณได้ใช้ประสบการณ์หรือทักษะในการทำงานในเรื่องนี้ต้องเขียนให้เห็น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการเขียนจะยากกว่าเก่าหรือง่ายกว่าเก่า นะครับถ้าดูอย่างนี้นะ บางคนก็ว่ายากกว่าเก่าเพราะเก่าอยากเขียนอะไรก็เขียน แต่บางคนก็ว่าง่ายกว่าเก่านะครับเพราะมันมีธงแล้ว นะครับอ่านธงแล้วเขียนตามธงให้ได้ นะครับก็ง่ายกว่าเก่า นะครับพอส่งให้ถึงกรรมการกรรมการก็ใช้ดุลพินิจเต็มที่ไม่ได้แล้วคนนี้ กรรมการก็ต้องมาดูธงเหมือนกัน ว่าธงในระดับตรงนี้เขาบอกว่าต้องมีความรู้เรื่องอะไรมีประสบการณ์เรื่องอะไรมีทักษะเรื่องอะไรคนนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความรู้ทักษะเรื่องนั้นไหม นะครับแล้วก็ให้คะแนน เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ถ้าเป็นประเภททั่วไปวิชาการเนี่ยไม่ยาก นะครับเขากำหนดความรู้ไว้ เจ็ดแปด เรื่องกำหนดทักษะไว้ สี่ห้า เรื่องไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเขียนความรู้ทั้ง เจ็ดแปด เรื่องหรือทักษะทั้ง สี่ห้า เรื่องไม่ใช่ คุณเขียนเรื่องเดียวสองเรื่องก็ผ่านแล้ว นะครับให้แสดงให้เห็นด้วยกันว่าคุณใช้ความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาใช้ในการทำงานหรือใช้ประสบการณ์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาใช้ในการทำงานคุณก็ผ่าน นะครับประเภททั่วไปวิชาการ แต่คนที่จะยากคืออำนวยการท้องถิ่นกับบริหารท้องถิ่น นะครับทำไมถึงยาก ก็เพราะไอ้เก้าอี้ที่คุณจะขึ้นไปนั่งนะมันเป็นเก้าอี้สาธารณะ ส่วนทั่วไปวิชาการในเก้าอี้ที่เขาจะขึ้นไปนั่งเนี่ยเป็นเก้าอี้ของเขา ซึ่งคนอื่นมาแย่งไม่ได้ ถ้าตัวเขาผ่านการประเมินเขาก็ไปนั่งเก้าอี้ถ้ายังไม่ผ่านก็แก้แล้วแก้อีกจนแก้ไปแก้มายังไงก็ไม่ผ่านเก้าอี้มันลดเลย นะครับแต่ถ้าเป็นอำนวยการกับบริหารท้องถิ่นเก้าอี้เป็นเก้าอี้สาธารณะคือจะมีคนมาแย่ง ซึ่งที่ผ่านมาไอ้คนมาแย่งก็รู้ตัวหมดแล้วละนะครับว่าถ้าจะมาแย่งปุ๊บไอ้นี่เจ้าของเก้าอี้แล้วคุณจะเขียนผลงานยังไงคุณจะดูหนังสือเก่งยังไงนะครับไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งเลยได้แต่ที่สองคนที่อื่นนะ นะครับ แต่คราวนี้คนที่อื่นจะมีความหวัง เพราะอะไรเพราะการที่กรรมการจะช่วยคนนี้ นะครับกรรมการก็ต้องดูตามธง บอกว่าสมมุติปลัดจะต้องมีความรู้นะครับสิบสามเรื่องสมมุตินะสิบสามเรื่อง มีทักษะห้าเรื่อง นะครับไอ้เจ้าของเก้าอี้เขียนผลงานแสดงให้เห็นถึงการนำความรู้สองเรื่องมาใช้ในการทำงาน แต่ให้เห็นถึงประสบการณ์หรือทักษะหนึ่งเรื่องมาใช้ในการทำงานเจ้าของเก้าอี้ ไอ้ผู้ท้าชิง เขียนมานะครับเขียนมาแสดงให้เห็นได้ถึงใช้ความรู้ห้าเรื่องในการทำงาน ใช้ทักษะสามเรื่องในการทำงาน คราวนี้กรรมการจะช่วยเจ้าของเก้าอี้ช่วยยากแล้ว นะครับ ก็เพราะไอ้เจ้าของเก้าอี้เนี่ยเขียนความรู้มาแค่สองแต่ไอ้คู่แข่งเขียนมาต้องห้า การให้คะแนนเนี่ยนะครับมันจะเป็นเชิงวิทยาศาสตร์แล้วคนนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มสร้างความเป็นธรรมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆล่ะ นะครับจนกว่ากฎหมายจะเปลี่ยน เพราะถ้ากฎหมายเปลี่ยนจะไม่มีเก้าอี้ของใครแล้วคนนี้นะครับเพราะกฎหมายเปลี่ยนตูมการคัดเลือกตำแหน่งบริหารการสอบคัดเลือกตำแหน่งบริหารมันจะมีองค์กรหนึ่งขึ้นมาทำให้แทน ท้องถิ่นไม่ได้ทำแล้ว นะครับมันจะเป็นเก้าอี้สาธารณะอย่างแท้จริงตรงนี้ นะครับแต่ในช่วงต้นนะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันจะสร้างความเป็นธรรมขึ้นมาก่อน นะครับตรงนั้นนะแล้วมันจะตอบโจทย์ได้ว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ถึงผ่านการคัดเลือกถึงได้รับการแต่งตั้งทำไมคนนั้นถึงไม่ผ่านได้รับการแต่งตั้ง นะครับ ถ้าเกิดว่าคนนั้นเห็นว่ารับความเป็นธรรมฟ้องพิสูจน์ได้ด้วย นะครับมันมีเชิงวิทยาศาสตร์ให้พิสูจน์แล้วว่าทำไมคนนั้นได้คะแนนมากกว่าคนนี้นะครับตรงนี้นะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเตรียมตัวนะครับดูของตัวเองก่อน นะครับถ้าของตัวเองเข้าใจแล้วช่วยดูให้คนอื่นด้วย นะครับนะในเรื่องนี้ ต่อมาวัตถุประสงค์การจัดทำมาตรฐานตำแหน่งไม่มีอะไรนะอ่านเลยนะครับเพื่อปรับปรุงทบทวนสายงานในองค์กรท้องถิ่นทั้งระบบให้สะท้อนผลสัมฤทธิ์สะท้อนผลสัมฤทธิ์นะครับ เพื่อกำหนดขอบเขตความรับผิดชอบที่ชัดเจนนะครับ เพื่อจำแนกตำแหน่งข้าราชการท้องถิ่นนะครับเป็นกลุ่มตามลักษณะงานนะครับและค่าตอบแทน นะครับและก็เพื่อประโยชน์ในการบรรจุและแต่งตั้งบุคคลให้รับตำแหน่งต่างๆนะครับนี่เป็นวัตถุประสงค์ของมาตรฐานตำแหน่ง นะครับ เสร็จแล้วเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างข้าราชการท้องถิ่นองค์กรท้องถิ่นและเอกชนบุคคลทั่วไป นะครับที่บอกสร้างความเข้าใจสร้างความเข้าใจยังไงตอนคุณประกาศรับสมัครคนมาเป็นข้าราชการท้องถิ่น นอกจากคุณวุฒิคุณสมบัติตำแหน่งแล้วคุณต้องประกาศเรื่องงานที่คนนี้ต้องทำด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในการประกาศรับสมัครเราต้องบอกลักษณะงานไปด้วยเป็นการสร้างข้อตกลงครั้งแรกก่อนเลย ว่าคนนี้มีวุฒิอย่างนี้นะจะมาทำงานตำแหน่งนี้งานตำแหน่งนี้คือทำอะไรบ้างทำได้หรือไม่ได้ ถ้าทำได้ก็มาสมัครถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องสมัคร ถ้าเกิดสมัครแล้วสอบได้แล้วแต่งตั้งแล้วต้องทำงานตรงนี้ได้ เพราะเป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกนะครับตรงนี้นะ นะครับประโยชน์นะครับเป็นเครื่องมือในการอธิบายลักษณะงานโดยทั่วไปมีอะไรเป็นเครื่องมืออธิบายระดับตำแหน่งนะครับเป็นเครื่องมืออธิบายผลสัมฤทธิ์โดยรวมผลสัมฤทธิ์โดยรวมของตำแหน่ง เป็นเครื่องมือนะครับในการบริหารผลการปฏิบัติงานนะครับให้ผลงานสอดคล้องกับผลสัมฤทธิ์ของแต่ละสายงาน เป็นเครื่องมือบริหารกำลังคนให้มีความรู้ทักษะทัศนะที่เหมาะสม เป็นเครื่องมือในการบริหารทรัพยากรบุคคลขององค์กรท้องถิ่นนะครับนะตรงนี้นะครับมาดูองค์ประกอบนิดนึง <coughs> องค์ประกอบของมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง